คือโอกาสจะเป็นแชมป์ทุกแชมป์ในปีนี้ คือพลาดไปหนึ่งแชมป์คือตอนต้นปีเนาะถ้าพูดถึงสามแชมป์ในปีนี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางหมดนะครับ
ทีนี้บอลถ้วย
อืม
อ่าบอลถ้วยเนี่ยทั้ง เอฟ เอ ครับทั้งลีกครับเนี่ยเขาก็อยากได้ทุกรายการอยู่แล้วอ่าอ่า
อ่ะถ้ามองถึงระบบเนี่ย อย่างที่พี่บับเบิ้ลบอกตอนต้นรายการเลยว่าบุรีรัมย์สามารถใช้ตัวผู้เล่นชุดหลักได้ในฟุตบอลทุกรายการ
อืม ครับ อืม ครับ
อ่ะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเรื่องของเม็ดเงิน อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการพัฒนาอย่างเป็นระบบ
อืม
คือตอนนี้มันเริ่มออกดอกออกผล
อันดับแรกเนี่ยผมว่าต้องชมระบบเขาเรียกว่าระบบ Recovery ร่างกายของเขาก่อนอะ
ครับ
คือมันสามารถที่จะ ฟื้นอาการของนักฟุตบอลให้กลับมาสมบูรณ์ได้ค่อนข้างเร็วเรื่องอาการบาดเจ็บของบุรีรัมย์น้อยนะ
ครับ
นะครับน้อยแต่ว่าก็แน่นอนครับถ้าเกิดมันเจ็บจริงๆมันเลี่ยงไม่ได้เนี่ยตัวผู้เล่นดาวรุ่งเขาก็ขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันถามว่าในระดับโดนเลยแบบสุพนัทไหมพูดตรงๆว่ามันก็ยังอาจจะน้อย แต่ว่าถึงตอนนี้แล้วเนี่ยถ้าพูดกันบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยโอกาสแชมป์ไร้พ่ายจะสูง
สูง
เหนื่อยหน่อยแต่ว่ากว่ามันจะถึงวันนั้นน่ะมันยังอีกหลายเดือน
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าตัวผู้เล่นจะเป็นยังไงมันก็ยังมีปัจจัยหลายอย่างอยู่เนาะแต่ถามว่าพร้อมไหมเอาเป็นว่าเขาก็แต่งตัวรอเตรียมการบ้านสำหรับ
ครับ
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกไว้อยู่แล้วแหละ
ครับ
ตัวต่างชาติเขาก็เอามารอไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อิชิอิเองเขาก็เคยมีประสบการณ์ในระดับ ACL ด้วยอะนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นส่วนที่ช่วยเสริมกัน ครับพบกับบอลไทยเฮดไลน์นะครับในสัปดาห์นี้ครับแน่นอนว่าจากผลการแข่งขันที่บุรีรัมย์บุกไปเสมอเมืองทองยูไนเต็ด สี่สี่ นะครับก็ทำให้ตอนนี้บุรีรัมย์ยังคงเป็นทีมไร้พ่าย เรื่องของแชมป์มันคงจะไม่ไม่น่าผิดพลาดเลยละนะครับในปีนี้อ่ะพูดกันทางปฏิบัติ
อาจจะมีตื่นเต้นนิดหน่อยเรียกว่าก็ให้มันมีสีสันนิดนึงเพราะช่องว่างมันจากเท่าไหร่อ่ะสิบเอ็ดมันเหลือเก้ามั้ง
ครับ ครับ เหลือเก้าแต้มอ่ะในในทางทฤษฎียังมีลุ้น
อ่าเหลือเก้า ใช่ครับเพราะอืม
นะครับแต่ในทางปฏิบัติแบงคอกก็ต้องแบบ speed
ใช่
นะบุรีรัมย์ก็ต้องพลาดบ้าง
คือถ้าจะเอาสนุกเนี่ยเดี๋ยวเขาเจอกันเองด้วยถูกไหมอ่าแต่ว่าระยะห่างเนี่ยพูดถึงว่าในทางปฏิบัติเนี่ยผมว่าก็ยากนะ
ครับอ่าครับ อืม
ได้ไหมข้าวว่าได้ไหม
ยาก โอ้ยากครับคือในทางปฏิบัติเก้าแต้มบวกกับ head to head อีกมันจะมีเรื่องปัจจัยตรงนี้ด้วยนะครับก็ทำให้โอกาสจะกลับมาเนี่ยอ่ะพูดกันตามตรงว่าแบงคอกก็ต้องห้ามพลาดเลยจากนี้
เออ ครับครับ อืม อืมอืม
บุรีรัมย์ก็ต้องพลาด
ครับ
แต่ดูจากเกมที่เจอเมืองทองตามหนึ่งต่อสี่คิดว่าจะเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าก็ไม่พลาด
อืม อืม ครับ
นะครับกลับมาได้มองถึงแนวทางของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปัจจัยของความสำเร็จต่างๆนะครับคืออะไรตอนนี้คือโอกาสจะเป็นแชมป์ทุกแชมป์ในปีนี้คือพลาดไปหนึ่งแชมป์คือตอนต้นปีเนาะถ้าพูดถึงสามแชมป์ในปีนี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางหมดนะครับ
ก็น่าจะอยู่ในเส้นทางนะครับถ้าเราไล่ไปเอาไทยลีกก่อนเนาะไทยลีกนี่มีโอกาสไม่ได้แชมป์มีอยู่แล้วฟุตบอลมันมีโอกาสอยู่แล้วแต่ว่าโอกาสมันน้อยไง
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าพูดถึงไทยลีกอะตามสูตรของ บุรีรัมย์เขาจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาเอาถ้วยหนึ่งให้มันขาดไปเลย
ครับ
แล้วเขาก็จะได้เอาสมาธิเนี่ยไปรายการอื่น
อืม
ซึ่งตอนนี้เขากำลังทำอย่างนั้นอยู่
ครับ
เราก็จะไม่แปลกใจว่าทำไมบุรีรัมย์เนี่ยไม่เคยจัดชุดเล็กในรายการไหนเลยนะ
ใช่ครับ
เคยมีไหม
ไม่ค่อยมีนะครับไออย่างเกมที่เจออุทัยธานีอาจจะมี
<laughs>
rotation แต่ว่าตัวสำรองก็เป็นตัวจริงในลีกหมดก็ก็คือเอาไปด้วยดูว่าอ่ะเอาไหวไหมปรากฏอ่ะ
อ่า ครับ อืมครับ อืม
ตัวสำรองไม่ไหวก็ต้องดันเอาบรรดาตัวจริงตรงนี้ลงไปนะครับ
อืม ครับครับ
ไม่ใช่สำรองยกชุด แต่ว่าเป็นชุดผสม
อืม ใช่
นะครับ ต้องใช้คำนี้
อืม คือเขาอาจจะมีทรัพยากรผู้เล่นที่มันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าตัวสำรองการ
ครับ
rotation ของเขาเนี่ยมันก็ยังยังดูเหนือกว่าอยู่ดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไทยลีกเนี่ยก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหา
ครับ
ทีนี้บอลถ้วย
อืม
อ่าบอลถ้วยเนี่ยทั้ง เอฟ เอ ครับทั้งลีกครับเนี่ยเขาก็อยากได้ทุกรายการอยู่แล้วปีที่แล้วก็เหมาใช่ไหม
เหมา
ก่อนหน้านั้นก็เคยเหมาไปแล้วนะครับเอาลีกครับก่อนลีกครับนี่จะเตะก่อนละสัปดาห์หน้านะครับอันเนี้ยผมว่าลีกครับเนี่ยมันจะได้ลุ้นหน่อยเพราะว่ามันมาเยือน
ครับ
True Bangkok United
อ่า ใช่ครับ
เออ
อันเนี้ยได้ลุ้นเพราะว่าแน่นอนแหละ True Bangkok United ตอนนี้ก็สมน้ำสมเนื้อ น่าจะเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดณเวลานี้
อืม เนาะ คือถ้าเราดูในลีกครับเนี่ยคู่ต่อกรที่จะมาหยุดบุรีรัมย์ได้เนี่ยผมว่าโอเคมันก็เริ่มที่แบงคอกก่อนนะ
ครับ
แบงคอกก่อนแล้วก็ บี จี
บี จี อ่ะ
บี จี ยังอยู่
บี จี รอบนี้เจอเชียงใหม่
เจอเชียงใหม่
ก็ไม่ใช่งานหนักมาก
เออ
จริงๆผมว่าหลักๆก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ
ลีกครับเยือนแบงคอกยากหน่อย
ครับ
นะแต่ว่าหลังจากนั้นพอพอบอลถ้วยมันคือพอมันหมดรอบแล้วมันก็จะเข้าสนามสนามเป็นกลางแล้วนะ
ใช่ครับใช่
อันนั้นก็อะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม เอฟ เอ Cup เนี่ยก็เดี๋ยวรอการจับสลากแต่ เอฟ เอ Cup เนี่ยด้วยปัจจัยที่ทีมใหญ่ๆยังอยู่กันเยอะ
อืม
เอฟ เอ Cup ทีมใหญ่ๆยังไม่ค่อยเพลี่ยงพล้ำบี
อืม บีจี
จี เชียงรายยังอยู่นะครับอ่าแบงคอกยังอยู่
ครับ แบงคอก
โปลิศเทโร
อืม
นะครับ พวกนี้ยังอยู่
ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้วยนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูการจับสลากว่ารอบนี้จะหนักไม่หนักอย่างไร เพราะว่าจริงๆก็ถ้าพูดตามเกรดเนี่ยทีมไทยลีกเจ็ดทีมมันก็มีโอกาสเจอกันมากที่สุดแหละ
อืม ใช่ใช่ใช่เอาเป็นว่าตอนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าจะเจอใคร
นะครับ ครับ
นะเราต้องบอกแบบนี้นะครับแต่ว่าโอกาสมันก็มี
ครับ
นะบอลถ้วยนะครับเดี๋ยวก็ไปเล่นรอบรองเล่นสนามกลางนัดชิงก็เล่นสนามกลาง
ครับ
คำว่าบุรีรัมย์ไม่ถูกโฉลกกับสนามธรรมศาสตร์รังสิตที่ใช้ไม่ได้แล้วมั้ง
อ่า น่าจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะ
เมื่อก่อนเขาเมื่อก่อนเขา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 คิดอย่างนี้กัน
อ่า ใช่ครับ
แต่ปีที่แล้วทลายไปหมดแล้วนะ
ทลายไปหมดแล้วนะครับ ผมว่าสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ตัวผู้เล่นด้วย ถ้ามองถึงระบบเนี่ย
อ่า
อย่างที่พี่บับเบิ้ลบอกตอนต้นรายการเลยว่าบุรีรัมย์สามารถใช้ตัวผู้เล่นชุดหลักได้ในฟุตบอลทุกรายการ
อืม ครับ อืม
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเรื่องของเม็ดเงิน อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการพัฒนาอย่างเป็นระบบ
อืม
อย่างผู้เล่นหลายๆคนนะครับ สุพนัท
อืม
สุภโชค แล้วก็อ่าอย่างอิรฟานดอเลาะเอง แม้กระทั่งผู้เล่นที่เป็นสำรองหลายๆคนนะครับ ก็เป็นระดับระบบ
อืม
อะคาเดมี่ ของสโมสรที่ขึ้นมา คือในยุค
อืม
ในยุคแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นระบบตรงนี้มากนัก คือตอนนี้มันเริ่มออกดอกออกผล
ครับ
นะครับ หลังจากที่ผ่านระบบตรงนั้นมานะครับพี่บับเบิ้ลคิดว่ายังไงบ้างกับระบบการสร้างระบบตั้งแต่รากจนขึ้นมาถึงระดับทีมใหญ่
อืม อืม ก็จริงๆมันมันมันเอื้อกันหมดเลยนะ
ครับ
นะครับอันดับแรกเนี่ยผมว่าต้องชมระบบเขาเรียกว่าระบบ recovery ร่างกายของเขาก่อนนะ
ครับ
คือมันสามารถที่จะ ฟื้นอาการของนักฟุตบอลให้กลับมาสมบูรณ์ได้ค่อนข้างเร็ว เรื่องอาการบาดเจ็บของบุรีรัมย์น้อยนะ
ครับ
นะครับน้อยแต่ว่าก็แน่นอนครับถ้าเกิดมันเจ็บจริงๆมันเลี่ยงไม่ได้เนี่ยตัวผู้เล่นดาวรุ่งเขาก็ขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งมันก็มีของที่เราเห็นก็อย่างพวกสุพนัทมันก็ใช่นะแต่ว่าคนอื่นๆที่เป็น academy ขึ้นมาเนี่ยถามว่าในระดับโดนเลยแบบสุพนัทไหมพูดตรงๆว่ามันก็ยังอาจจะน้อย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็มีตัวที่พอจะมองขึ้นมาว่าอีกสักสองสามปีใครที่จะขึ้นมาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนอยู่แล้วครับ
ครับ หลังจากมาซาทาดะอิชิอิเข้ามานะครับ
อืม
เราก็ได้เห็นระบบที่เปลี่ยนไปไออย่างก่อนหน้านี้คุณเนวินจะชอบ สามห้าสอง เนาะ แต่อิชิอิก็มาทำระบบอื่นๆได้
อืม
นับตั้งแต่ที่อิชิอิเข้ามาอย่างในปีที่ผ่านมาเนี่ย เลกแรกของบุรีรัมย์เองก็ยังสูสีสูสี ฤดูกาลที่แล้วนะ
ครับ
แต่พอเลกสองเนี่ยเริ่มขาด
อืม
ตอนตอนอิชิอิเข้ามา
ครับ
อย่างปีนี้ก็ชัดเจนยังไม่แพ้ใครในทุกรายการ
อืม ครับ
มาซาทาดะอิชิอิทำไมถึงเป็นโค้ชที่ใช่สำหรับบุรีรัมย์
อืม ก็เขาเป็นโค้ชที่มีฝีมืออยู่แล้วโปรไฟล์ก็ดีนะครับประสบการณ์สูงเขามีทรัพยากรให้หยิบจับสามารถเลือกใช้ได้
ครับ ครับ
นะครับด้วยด้วยยุทธวิธีต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะบิดหรือว่าจับลงมาผสมผสานกันได้อาจจะเป็น back four มั่งสามเซนเตอร์แบ็กมั่งผมว่ามันอยู่ที่หน้างานซึ่งตัวผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมันมาทดแทนกันแล้วมันทำได้ผมว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งอ่ะคือทรัพยากรด้วยโค้ชดีด้วยวัตถุดิบดีด้วยมันก็เลยไปด้วยกันได้
ครับโค้ชดีมีประสบการณ์นะครับมันก็
ครับ
blend กับนักเตะได้ค่อนข้างดีถ้าถามกลับไปในยุคปี
อืม
สองพันสิบห้า ยุคที่ประสบความสำเร็จของบุรีรัมย์กับการคว้าหลายแชมป์เลย
ครับ
ชุดนั้นอเล็กซานเดรกาม่าคุมทีมนะครับต่างกันยังไง
ครับ ชุดนู้นเลยเนี่ยนะผมมองว่าสิ่งที่บุรีรัมย์เหนือกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยคือตัวต่างชาติ
ครับ ครับ
ย้อนกลับไปเจ็ดปีที่แล้วดีโอโก้มันร่างเทพเลยนะ
โอ้โหร่างเทพเลย ตอนนั้น
<laughs> ตูเยสก็กำลังยังยังกระทิงเปลี่ยวเลยมั้งหมาอย่างตอนนั้นก็ไล่ๆกันน่ะถูกไหม
โอ้โหใช่ครับ ตอนนั้นมาแล้วมาไล่กัน
ตัวผู้เล่นต่างชาติของบุรีรัมย์เนี่ยเขาเขาเป็นทีมที่มีเงินเยอะซื้อมาปุ๊บมาดูดูไม่ได้เรื่องเขาเปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นในยุคของกาม่าเนี่ยกาม่าเก่งไหมเก่งอยู่แล้วนะแต่ผมว่าสิ่งที่มันเหนือกว่าเขาเลยคือตัวต่างชาติ
ครับ อ่า
ตัวไทยก็โอเค
ครับ
นะครับก็ไม่ธรรมดาแต่พอมาถึงยุคอิชิอิเนี่ยตัวต่างชาติอ่ะผมว่าก็ใช้ได้นะมันอาจจะไม่แบบหวือหวาขนาดดีโอโก้แต่ดูลอนซาน่าดูบุญญาดิ
ครับ ก็เวลาต้องการเวลาอะไรก็ก็ถือว่าจบได้อะ
อ่า คือตัวต่างชาติเขาเนี่ยยิ่งการที่ลงเล่นได้แบบเนี้ยเขาลงห้าคนอย่างเงี้ยอย่างพวกดีออนคูเองเนี้ยจริงๆจะนับเป็นอาเซียนเหรอคือนับเป็นอาเซียนอ่ะ
อ่านับเป็นอาเซียนแต่ความสามารถอ่ะเขาไปเล่นลีกเบลเยียมมาแล้วอ่ะ
<laughs> เบลเยียมอ่ะถูกไหมอย่างอย่างเลบินตูลาก้าอะไรพวกเนี้ยมันก็สเปคฝรั่งทั้งนั้นแหละอันนี้พูดกันตรงๆแต่สิ่งหนึ่งนะผมว่าอิชิอิที่ที่ทีมมันสมบูรณ์มากกว่ายุคของกาม่าตัวผู้เล่นไทย
ครับ ใช่ครับ ครับ ถูกต้องอันนี้เห็นด้วย สุภชัยใจเด็ดนะครับถือว่าใช้งานได้ถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ
ใช้งานในการเข้าฮอสคือโอเค
อืม
อาจจะไม่ได้ถึงขั้นโดดเด่นมากแต่เวลาจบจบได้อ่ะสุพนัทเหมือนตาอย่างเงี้ยเค้นศักยภาพออกมาแบบสุดยอดเลย
ครับ ใช่ ใช่
นะครับ แล้วก็แม้กระทั่งผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆนะครับอ่ะการจับธีราทรนะครับ
อืม
เพื่อที่จะมา
อืม
ไม่ใช่แค่แบ็กซ้าย
ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็เห็นได้ชัดธีราทรเนี่ยเต็มศักยภาพมากๆนะในการอยู่กับบุรีรัมย์ที่แบบเป็นนักเตะไทยที่ยกระดับขึ้นมาใกล้เคียงกับนักเตะต่างชาติ
อืม อืม ใช่
คือไม่ได้มีแค่ต่างชาติที่จบสกอร์ได้
ครับ คือตัวผู้เล่นไทยเขาก็คุณภาพระดับทีมชาติทั้งนั้น
ครับ
แล้วก็มีตัวเลือกด้วย ประตูยังมีนพพลละครพลมาเป็นตัวเลือกได้เลย
อ่าใช่ ตอนนี้ก็สลับกับศิวรักษ์ละ
เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ถ้าพี่แชมป์เจ็บศิวรักษ์เจ็บเนี่ยเริ่มปวดหัวแล้วเฮ้ยบุรีรัมย์ไหวไหมอ่ะยศพลเทียงดากับตัวสำรองถาวรนะเมื่อก่อนอ่ะ
ครับ ครับ
ถูกไหมอ่าทุกวันนี้เป็นไงนพพลละครพลมาแล้ว
ครับ
กองหลังก็มีทั้งบรรษามีธีรทรมีศศลักษณ์มีนฤบดินทร์ทีมชาติทั้งนั้นผมว่าตัวไทยดีกว่าในยุคของกาม่านะ
ใช่ครับใช่คือคือค่อนข้างเห็นได้ชัดว่าตอนนี้บุรีรัมย์เขาก็มี
อืม
way ของการพัฒนา แล้วก็มันก็ประกอบกับเรื่องของเยาวชนที่อย่างอย่างสุพนัทอย่างเงี้ยเขาก็มีการสนับสนุนในการส่งผู้เล่นไปต่างประเทศ
ครับ อืมอืม ครับ
อย่างบุรีรัมย์เนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปสัก ห้าหก ปี เจ็ด ปีนะ เทียบกับเมืองทองนะ
อืม
ไม่ค่อยได้เห็นการส่งนักเตะออกไป
ใช่
น้อยมาก
แทบจะไม่มี
แทบไม่มีเลยแต่ตอนนี้ถือว่าส่งไปเยอะมากนะครับอ่ะ
ครับ อืม อืมอืม
ถ้าไม่นับธีราทรที่ตอนนั้นก็คือเป็นเป็นเมืองทองเนาะจากเมืองทองที่ส่งไปแล้วกลับมาบุรีรัมย์นะครับถ้าไม่นับธีราทรก็ยังมีอีกหลายๆดีลนะตอนนี้ศศลักษณ์นะครับที่ไปเคลีกนะครับอสุภชัยอันนี้ไปฝึกซ้อมที่เลสเตอร์
อ่าครับ ครับ ครับ อืม
สุพนัทไปเลสเตอร์
อืม
รัตนากรไปเลสเตอร์นฤบดินทร์ก็ไปเลสเตอร์แบบเนี้ยนะครับคือจริงๆก็มีนักเตะที่ส่งออกไปเยอะสุภโชคอย่างเงี้ยไปคอนซาโดเลซัปโปโรซึ่งน่าจะเป็นดีลแรกเลยมั้งบุรีรัมย์ที่ที่ขายยังเป็นทางการของบุรีรัมย์ที่ไป
อืม ครับ ที่ขายอย่างเป็นทางการใช่ไหม น่าจะดีลแรก
ครับเป็นดีลแรกเลย
ใช่เพราะสุภโชคก็เป็นเด็กปั้นมา
นะครับ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนอ่ะคือค่อนข้างน้อยแต่ตอนนี้ผมว่าบุรีรัมย์เริ่มเห็น way ของการไปต่างประเทศแล้วอ่ะส่วนหนึ่งเป็นเรื่อง
ครับ
connection เนาะอย่างเรื่องเลสเตอร์ด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งผมว่าก็เป็นเรื่องมุมมอง
ผมว่าอืม ใช่ผมว่ามันคงเป็นเป็นช่วงเวลาที่มันสุกงอมแล้วมั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะอัดอั้นเอาไว้
ครับ ครับ
อยากไม่ยังไม่อยากให้ไปให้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 มันสุกงอมก่อนนะครับแล้วพอเห็นว่าอย่างสุพนัทอะไรเนี่ยสุภชัยอย่างเงี้ยกำลังขึ้นพอดี connection ที่เลสเตอร์ก็มี
ครับ
ก็ไปก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ครับพอหลังจากที่ไปมาแล้วเนี่ยกลับมาอย่างสุพนัทเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนว่ามีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยสำหรับสุพนัทเหมือนตา
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะในการที่อ่ะมีนักเตะที่ออกไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบในแง่บวกนะครับหลังจากนี้ผมก็เชื่อว่าอย่างสุพนัทอ่ะคุณเนวินก็ประกาศบอกว่าก็อยากจะให้ไปพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ก็รอดูระยะยาวคือมันมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถอย่างเดียวเนาะมันก็เป็นเรื่องของเอกสารต่างๆด้วยก็อาจจะต้อง
ครับ อืม ครับ อืม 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 แวะแวะเรื่องนี้นิดนึง
อาจจะต้องไปที่ ยู ยี่สิบสาม ก่อนนะครับเพราะว่านักเตะหลายๆคนจริงๆก็ไปเริ่มตรงนั้นอย่างอย่างถ้าฟังจากสัมภาษณ์
อ่า อืม
ของคุณเนวินนะนะ
ครับ
ที่สัมภาษณ์ก็คือไออย่างถ้าเล่น ยู ยี่สิบสาม สตาร์เลสเตอร์ก็บอกมันก็ดูเหนือเขาก็ดูเหนือกว่าทีมชุดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอขึ้นชุดใหญ่มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัย
อืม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  อืม
อ่ะลองดูหลายๆคนที่อ่ะเป็นนักเตะในโควต้าของญี่ปุ่นของเกาหลีใต้อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดในพรีเมียร์ลีกได้ในหลายๆคนนะนะครับมันก็ต้องมีเรื่องของอ่ะอย่างของไทยเนี่ยเรื่องเอกสารตรงเนี้ยบางที
อืม เห็นด้วย เห็นด้วยครับ ครับ
มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันกว่าที่จะแบบได้
อืม
work permit ในอังกฤษ เพราะมันมีเรื่องของอันดับฟีฟ่าด้วย
ใช่ ของเรายังร้อยยังไม่ถึงเลยนะ
ยังไม่ถึงเลยนะครับเขาก็เลยบางทีมันต้องใช้วิธีการในการไปเก็บประสบการณ์ในลีกแบบลีกที่เขาไม่ได้บังคับ
อืมอืม ครับ อืม
work permit อะ อะอย่างทำไมเขาถึงไปเริ่มที่เบลเยียม
อืม
เริ่มที่ออสเตรีย
อืม อืม
เริ่มที่เยอรมัน
อืม
เพราะว่าพวกนี้เขาไม่มี work permit
ครับ
อ่ะแต่ของของอังกฤษเนี่ยเขามี เพราะฉะนั้น
อืม
บางทีพอไปเก็บเก็บประสบการณ์ตรงนั้นได้พาสปอร์ต อี ยู
อืม
เข้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มันก็มันก็เป็นเป็นวิธีการ
อืม เราก็ไม่จำเป็นต้องไปมองพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวก็ได้มั้ง
ครับ
ในมุมมอง
ครับ
คือมันไปที่อื่นก็ได้
อ่า
แล้วก็ต่อยอดไปนะญี่ปุ่นเกาหลีก็ไปที่อื่นก่อนเยอะแยะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็ค่อยขยับจะไปพรีเมียร์ลีก
จริงๆอ่ะถ้าไปอ่ะอย่างนักเตะอาเซียนเรามีบทเรียนเยอะมากกับการไปไปลีกยุโรป
ครับ อืม
แล้วไปเราไม่ได้ลง
อืม
อ่ะเหยียนกวางไห่
อืม
<laughs> โดนสับเละเลย
หนักเลยตอนนี้อันนี้หนักเลย
<laughs> หนักเลย คืออยากให้ไป อันนี้ถ้ามุมมองผมนะ
ครับ
คืออยากให้ไป
อืม
แต่ไปแล้วมันต้องการันตีว่าสู้ได้ได้เล่นเบียดแย่งได้อย่างเงี้ยนะครับมันถึงจะเป็นผลดีต่อตัวนักเตะเอง
อืมอืม ครับ อืม
ถ้าในประเทศไทยผมว่าในฤดูกาลนี้คงหาคนต่อกรกับบุรีรัมย์ที่แบบมาแย่งแชมป์ด้วยนะครับ ก็อาจจะค่อนข้างยาก
อ่า แชมป์ไร้พ่ายไหม
แชมป์ไร้พ่ายไหม
นั่นคือคำถามต่อมา
เดี๋ยวมีแบงคอก <laughs> ต้องรอดู
<laughs> กำลังนึกอยู่เนี่ยว่า
เขาเจอบี จี ไปแล้วสองเลกเจอเมืองทองไปแล้ว
มันก็จะเหลือแบงคอกนะ
สองเลกนะครับ
อ่า แต่ทีมหนีตายก็ยังเหลืออยู่นะ
ทีมหนีตายก็ยังเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะ
ปีที่แล้วก็แพ้ประจวบนะ
อ่ะ ใช่
ประจวบหนีตายแต่ปีที่แล้วนะก็แพ้ประจวบนะ
ปีแล้วแพ้ประจวบนะครับ อ่ะ อย่างทีมหนีตายที่ดูแล้ว ผมว่าลำพูนก็น่ากลัว
เออ ฟุตบอลบางทีอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าถึงตอนนี้แล้วเนี่ยถ้าพูดกันบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยโอกาสแชมป์ไร้พ่ายจะสูง
ครับ สูงสูงสูง
ถูกไหม
เพราะว่าเจอเจอทีมใหญ่ๆ หัวตารางตัดกันไปเยอะแหละ
ครับ
นะครับ
อีกสิบเอ็ดเกมอะโอ้ถ้าไม่แพ้เลยก็สุดยอดนะ
ก็สุดยอดนะครับก็ก็หวังว่าอาจจะมีแชมป์ไร้พ่ายอีกอีกอีกฤดูกาลหนึ่ง
อ่า
<laughs> ถ้ามี
<laughs> อ่า
นะครับ แต่ถ้ามองไปถึง เอ เอฟ ซี Champions League คือบุรีรัมย์ได้ไปแล้วนะครับ
ครับผม ครับครับ
แต่ว่ามันเป็นปีปฏิทิน สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นะครับก็คือ
เตะนู่นเลยใช่ไหม
พร้อมกับไทยลีกเริ่ม
สิงหากันยานู่นเลยครับอืม
นะครับสิงหาใช่ พอไปถึงช่วงนั้นแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะ แน่นอนครับ ยังเป็นระบบเดิมนะครับ ยังไม่ได้แบบเป็น Elite Club นะยังเป็นระบบเดิมก็คือยังมีรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
อ่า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 
คือมองว่าบุรีรัมย์เนี่ย ถ้าจะสร้างประวัติศาสตร์การไปเล่นในรอบ
อืม
แปด ทีมสุดท้ายหรือไกลกว่านั้น มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะไปไกลกว่านั้น
หนึ่งเลยไม่รู้ว่า เอ เอฟ ซี เนี่ยเขาจะกลับมาจัดการแข่งขันแบบเดิมหรือยัง
ครับ
แบบเดิมคือเย่าเยือนกันตั้งแต่ตั้งแต่กลุ่มแรกเลยก็เหมือนที่บุรีรัมย์เคยเล่นนั่นแหละ
เย้าเยือนเต็มรูปแบบ ครับ ครับ
หรือจะยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือเหมือนตอนสมัย บี จี ก็คือหาประเทศเจ้าภาพ
ครับ
กลุ่มไหนก็เตะชาติเดียวไปเลยเจอกันสองนัดจบ
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่ายังไง
ครับ
นะครับถ้าสมมติเป็นอย่างหลัง
อืม
ก็คือเลือกเป็นเจ้าภาพแล้วสมมติบุรีรัมย์ได้เป็นเจ้าภาพผมว่าทีนี้สบาย
ครับ
แต่ถ้าสมมติกลับมาเป็นแบบเดิมเย่าเยือนทุกนัดในรอบแรกเนี่ยอันนี้จะเหนื่อยหน่อย
ครับ
โอกาสก็จะน้อยลงมานิดนึง
ใช่ครับ
มันเหนื่อยหลายอย่าง
อ่า ถ้ามองถึงชาติคู่แข่งนะ จากเดิมเนี่ย ลีกจีนนี่แข็งมากอ่ะ
เมื่อก่อนไหมเมื่อเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนแข็งมากตอนนี้ลีกจีนเขาปรับโครงสร้างแล้วมันแบบมันปรับจนแบบเขาลดเพดานเงินเดือนของนักเตะของการใช้เงินของทีมเยอะมากมันก็เลยทำให้ทีมเหลืออยู่น้อยมากทีมที่พร้อมจะต่อกรอ่ะผมเลยคิดว่ามันมีโอกาสมากขึ้นแน่นอนสำหรับบุรีรัมย์เพราะว่าลีกจีนเขาก็ยังได้โควต้าเท่าเดิมสำหรับปีนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโควต้าถูกไหมครับแต่จากปีต่อไปเนี่ยเราก็ไปไล่ดูกันนะครับคู่แข่งจากลีกจีนก็จะหายเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเกาหลีใต้
อ่า ครับ อืม ใช่ อืม ครับ อืมอืม อืม ครับ
นะครับเหลือเจลีก
อืม
แม้กระทั่งลีกอาเซียนด้วยกันอย่างเงี้ยยาโฮก็ไม่ง่ายนะ
อืม อืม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 
ตอนเนี้ยถ้าเจอนะครับเพราะยาโฮเขาก็เจ้าบุญทุ่มแม้กระทั่งเจอทีมในลีกเวียดนามเอง
อืม
ก็อาจจะอาจจะเหนื่อยเหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะครับก็ไม่ใช่งานง่าย
ครับ
แล้วอีกอย่างด้วยระบบเนี่ยคือมันต้องแชมป์กลุ่มอ่ะมันถึงจะมันถึงจะชัวร์ในการเข้าสู่รอบสุดท้ายเพราะฉะนั้นมันก็ต้องพลาดไม่ได้
ใช่ อืมอืม
ยิ่งถ้ากลับมาจัดเต็มรูปแบบแบบเย่าเยือนเต็มรูปแบบหกเกมรอบแบ่งกลุ่มอ่ะผมว่ามันก็จะยิ่งกดดัน
อืม ครับ
เหมือนกัน
ครับเหนื่อยหน่อยแต่ว่ากว่ามันจะถึงวันนั้นน่ะมันยังอีกหลายเดือน
นะครับ ครับ
นะซึ่งถึงวันนั้นแล้วมันเราก็ไม่รู้ว่าตัวผู้เล่นจะเป็นยังไงมันก็ยังมีปัจจัยหลายอย่างอยู่เนาะ
ครับ
แต่ถามว่าพร้อมไหมเอาเป็นว่าเขาก็แต่งตัวรอเตรียมการบ้านสำหรับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกไว้อยู่แล้วแหละ
ครับ
ใช่ป่ะเอออันนี้คือเขาเตรียมตัวไว้แล้วตัวต่างชาติเขาก็เอามารอไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าใช่ใช่ ครับด้วยความที่ครั้งนี้อิชิอิเองเขาก็เคยมีประสบการณ์ในระดับ เอ ซี แอล ด้วยอ่ะนะครับบางทีก็อาจจะเป็นส่วนที่ช่วยเสริมกันนะครับมันก็เป็นไปได้เหมือนกันครั้งนี้ถ้าเอเชีย
อืม อืม
ไปถึงสักรอบสี่ทีมไหวไหมเป้าหมายแรกก่อนเอาแบบมองแบบมองแบบว่าคิดเล่นๆ
อ่า
final ของ East ไหวไหม
สองฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็ยังเหนื่อยนะ
ครับ
เพราะว่าโอ้โหมันก็ญี่ปุ่นเกาหลีทั้งนั้นอ่ะ
อืม
อ่ามันก็ต้องมันก็ต้องไปเจอใครอ่ะมันเจอแชมป์เจลีกอ่ะ
ใช่ใช่ ครับ
คือถ้าคุณจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยคุณหนีไม่พ้นหรอกไม่แชมป์ก็รองแชมป์เจลีกไม่แชมป์ก็รองแชมป์เคลีก
ครับ ใช่ใช่
ผมว่าก็ยังเหนื่อยเหนื่อย
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเป็นรอบรอบรองของ East น่าจะพอได้
ก็ บี จี ก็ยังเกือบถึงนะ
ครับ
เออบุรีรัมย์เองก็ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเข้ารอบไปนะ
อืม ใช่ ครับ อ่า
อ่า
ใช่ใช่คือถ้าสมมุติว่าอ่ะเข้ารอบเข้ารอบได้เข้ารอบเป็นที่หนึ่งได้สมมุติสมมุติเข้ารอบเป็นที่หนึ่งได้บางทีรอบสิบหกหรือแปด
ครับ อ่า
East เนี่ยมันไม่มันไม่ได้ยากมาก
อืม ใช่มันมันปัจจัยหลายอย่างด้วยนะอย่างที่บอกนะมันถ้าสมมติเป็นที่หนึ่งอย่างข้าวบอกเนี่ยรอบต่อไปมันก็เจอไม่ได้เจอแชมป์กลุ่มละ
อ่า ครับ อ่าเหมือน บี จี เจอคิดฉีเป็นต้น
เอออะไรอย่างนั้นน่ะนะครับผมว่าสำคัญที่สุดอยู่ที่ปัจจัยเรื่องของการจัดการแข่งขันนะว่ารูปแบบมันจะเป็นยังไงมันจะเอื้อมากน้อยขนาดไหน
อืม ครับ
แต่เป้าหมายเขาเขาวางสูงไว้อยู่แล้วตามสไตล์บุรีรัมย์
ครับ
นะครับถามว่ามีลุ้นไหมผมว่าทีละ step ได้แต่จะไปเอาไปชิงเลยเนี่ยโอ้โหหนักหน่อยนะอันนี้เราก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเชียร์กันจนแบบ
ครับ
<laughs> ไม่มีเหตุผล
อ่าคือฝันได้แต่ก็ก็อาจจะมีในในแง่มุมของความเป็นจริงที่มันก็ต้องมีการบ้านที่ก็ต้องไปจัดการกัน
ยังไม่ใช่เร็วๆนี้
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นขาประจำในรอบแปดทีมให้มันบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ไปได้
ครับ ใช่ครับอ่าแล้วมันจะเป็นผลดีกับนักฟุตบอลของบุรีรัมย์แล้วก็ส่งผลดีต่อทีมชาติต่างๆในอนาคตด้วยอ่ะกล่าวโดยสรุป
ครับ อืม ครับ
ปีนี้ไม่น่ามีปัญหาสำหรับแชมป์ลีกของบุรีรัมย์
ไม่มีแล้วครับ
สำหรับแชมป์บอลถ้วยก็ ถ้าเป็น step นี้ก็มีภาษีดีสุด
อืม อ่าแต่ยังต้องลุ้นหน่อยผมยังเชื่อว่าบอลถ้วยยังต้องลุ้นหน่อยเพราะมันบอลนัดเดียว
อ่า ครับ อ่าบอลนัดเดียวนะครับแต่ด้วยความที่
ยิงอ่ายิงไม่ได้ยิงจุดโทษอะไรเกิดขึ้นได้
อ่านี่เกิดขึ้นได้เพราะมันบอลนัดเดียวแต่ก็ด้วยขุมกำลังที่เอาเป็นว่า
เออ ครับ
พร้อมที่สุดแล้วกัน
ครับ
นะครับอ่ะส่วนปีหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพราะปีหน้ามันก็เป็นปัจจัยหลายๆเรื่องอ่ะเดี๋ยวอาจจะมีตัวต่างชาติเปลี่ยนนักเตะไทยอาจจะมีเสริมแล้วก็เสริมเพื่อ
อืม ใช่ใช่ ครับ อืม
เอ เอฟ ซี Champions League ผมว่าคุณเนวินก็คงมองไกลกว่านั้นแล้วก็ที่ต้องจับตาก็คือนักเตะคนไหนมีโอกาสที่จะได้ไปเล่นต่างประเทศ
อืม อืม
อีกบ้าง
พูดถึงนะอันเนี้ยผมว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากคือถ้าจะเอาทั้งสองอย่างผมว่าไม่ได้คืออย่างสุพนัทเนี่ยคุณเก็บไว้ใช้มันเป็นโควต้าคนไทยอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าคุณอยากให้เขาไปยุโรปคุณก็ต้องปล่อย
อืม
ปล่อยทีมก็ยุบ
ครับ
ผมว่านี่คือการบ้านที่เขาอาจต้องตัดสินใจสำคัญนะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
ถูกไหมเขายอมเสียสุภโชคไปเพื่ออนาคตของเด็ก
ครับ
แต่ทีนี้ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเขาต้องหาตัวใหม่มาให้ได้อะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับ
มันมันมันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันต้องคิดรอบด้าน
ครับ
อืม
อืมนะเดี๋ยวตรงนั้นก็คงจะต้องมาพูดคุยกันอีกทีนึงครับอันนี้ก็คือบอลไทยเฮดไลน์นะครับที่ผมกับพี่บับเบิ้ลนะครับมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้ก็ติดตามกันได้ทั้ง
ครับ
YouTube Facebook แล้วก็มีช่องทางใหม่ทาง TikTok ด้วยนะครับก็ติดตามกันได้แล้วก็สามารถที่จะ donate ให้กับช่องทางของ Mainstand กันได้นะครับก็จะได้รับความพิเศษต่างๆสิทธิพิเศษต่างๆมากมายนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามทุกคอนเทนต์นะครับที่เกี่ยวกับฟุตบอลไทยผ่านทางทุกช่องทางของเราแล้วก็ฝากเพจบอลไทยสแตนไว้ด้วย
ครับผม
นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับผมกับพี่บับเบิ้ลลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ